ว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาเป็นศาสดาเอกของโลกนั้นแสดงถึงเรื่องการให้ทานเป็นพื้นฐานสำคัญ <coughs> เป็นนักเสียสละดังที่เราได้เห็นในวาระสุดท้ายที่พระองค์เป็นพระเวสสันดร การให้ทานจนจะไม่มีในเหลือหลอ จนกระทั่งถึงชาวบ้านชาวเมืองเขาขับไล่พระองค์ออกจากบ้านจากเรือนไปอยู่ที่เขาวงกต <coughs> พอเห็นว่าทานมากเกินไปจนจะทำให้บ้านเมืองล่มจมนี่เป็นความเห็นของ คน ประเภทสกปรกแต่พระองค์ซึ่งเป็นผู้สะอาดทางพระทัยเพื่อจะตรัสรู้เป็นศาสดาของโลก เป็นผู้ทรงยินดีในการให้ทานให้ทานไม่อาจไม่อั้นสุดท้ายเขาก็ขับไล่ออกจากบ้านจากเรือนจากพระราชวัง <coughs> เข้าไปอยู่ในเขาวงกตเอาขับไล่ก็ยอมไป พระองค์ไม่ไม่ฝ่าไม่ฝืนไปแล้วพระเตสัยแห่ง <coughs> ความเพื่อเป็นศาสดาองค์เอกได้แก่พระโพธิสัตว์นั้นไม่ละอัธยาศัยของตน <coughs> เข้าไปในเขาวงกตแล้วเขาไปขอทาน ไม่มีอะไรจะให้เขาทานให้เขาเขามีกัณหาชาลีสองพระองค์ท่านก็ยกเป็นทานไปเลย <coughs> นี่แหละความให้ทานเพราะการให้ทานไม่มีใครมีอำนาจจะมาบังคับพระองค์ได้พระองค์จึงทำตามพระอัธยาศัยของพระองค์เอง ในกัณหาชาลีดังที่แสดงไว้ในชาดกนั้นเป็นคติตัวอย่างแห่งการเสียสละ แม้ที่สุดพระ โอรสพระราชธิดาทั้งสองนั้นก็พระองค์ก็เสียสละได้คนเราเป็นยังไงเสียดายไหม <coughs> มีลูกด้วยกันกี่คนเราจะหาว่าลูกหลายคนนี้มันเฟ้อไม่มีคุณค่ามีราคา เสียสละโยนลงทิ้งถนนหนทางทิ้งกลางบ่อกลางส้วมทิ้งไปตามทะเลหลวงไปเสียอย่างนี้ใครทำได้ลงคอ ลูกทุกคนเป็นลูกของตัวเองมีความรักเสมอหน้ากันหมดใครจะเป็นคนมีคนจนความรักลูกนั้นไม่เคยละไม่เคยหย่อนยาน แม่น้ำมหาสมุทรสู้ไม่ได้ความรักในลูกทั้งหลายนี่แหละเขารักขนาดไหนเราเทียบถึงลูกของเราลูกคนหนึ่งก็รักเท่าลูกคนหนึ่งสองคนรักเท่ากันสามคนรักเท่ากันมีท้องฟ้ามหาสมุทรเป็นลูกทั้งหมดความรักนี่ก็เต็มท้องฟ้ามหาสมุทรไม่มีลดหย่อนผ่อนผันหรือเบาบางลงไปได้เลยก็คือความรักลูกนี่แหละสมบัติที่มีค่ามากซึ่งแสนรักที่สุดคือลูกของตัวเอง แล้วเหตุใดพระพุทธเจ้าจึงทรงสละทานกัณหาชาลี ซึ่งเป็นพระโอรสทั้งสองและแสนรัก สุดยอดเลยเพราะไม่มีที่พึ่งอะไรก็อาศัยสี่พระองค์นี้เท่านั้น <coughs> พระ นางมัทรี ก็เป็นพระชายาครึ่ง คู่พึ่งเป็นพึ่งตายคู่สร้างบารมีกันมาแต่กับไหนกันใดเพื่อความเป็นศาสดาของโลกมีพระนางพิมพ์มามีพระนางมัทรีนี้เป็นคู่บารมีสั่งสมมานานแสนนาน กัณหาชาลีก็เป็นเช่นเดียวกันเมื่อถึงการที่จะสละเป็นขั้นสุดยอดให้โลกได้เห็นตัวอย่างแห่งความเป็นศาสดาเป็นมาจากใครเป็นมาจากอะไรจึงได้เห็นเวลาพระองค์ทรง สละ ทานกัณหาชาลีออกไปทั้งทั้งที่เป็นยอดแห่งความรักสุดเหมือนหนึ่งว่าพระทัยจะหลุดขาดออกไปในเวลานั้นแต่พระองค์ก็ทรงจำพระทัยจำใจ บริจาคไปได้นี่คืออำนาจแห่งทาน เมื่อจวนเข้าไปเท่าไหร่แล้วอำนาจแห่งทานนี้ยิ่งหนักเข้าไปหนักเข้าไปเพราะทานเป็นพื้นฐานแห่งสัตว์โลกที่อยู่ร่วมกันได้ถ้าขาดทานนี้เสียแม้ที่สุดครอบครัวเรือนแต่แล้วครอบครัวนี้แตกก็จะกระจายเป็นได้เลยลูกไม่เป็นลูกพ่อไม่เป็นพ่อแม่ไม่เป็นแม่เพราะความเสียสละต่อกันไม่มีสัตว์ในบ้านเราไม่ต้องพูดมีกี่ตัววิ่งเพ่นหนีไปหมดไปหาเก็บเศษเดนกินกันทั่ว ถนนหนทางนั่นแหละเพราะว่าเจ้าของไม่เสียสละ เนี่ยลูกเต้าทั้งหลายนี่แตกกระจัดกระจายไปหมดเพราะพ่อแม่ไม่เลี้ยงดูผัวกับเมียไม่ดูกัน แตกกันอีกแตกกันอีกนี่คือความเสียสละยึดเหนี่ยวเอาไว้พึ่งเป็นพึ่งตายพึ่งสุขพึ่งทุกข์มีความร่มเย็นต่อกันฝากเป็นฝากตายซื่อสัตย์สุจริตต่อกันมีความอบอุ่นสุดยอดคือการเสียสละ เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงเอายอดแห่งบุญแห่งกุศลมาเป็นพื้นแถงฐานแห่งการดำเนินเพื่อความเป็นศาสดาสอนโลกจึงทรงวางรากฐานของทานนี้ไว้เป็นสำคัญอันหนึ่งหนึ่ง ที่ชาวพุทธของเราได้ดำเนินมาเวลานี้มาจากพระพุทธเจ้าของเรานั่นแหละ นี่พูดถึงเรื่องทานยกศาสดาของเรามาเป็นต้นฉบับอันเอกให้ได้ยึดตามนี้เอาจนก็จนไปความจนความมีคนตนีก็จนได้ อ่าเป็นเศรษฐีก็จนทางน้ำใจได้เนี่ยขอให้มีน้ำใจก็แล้วกัน คนเราอยู่ที่ไหนเมื่อมีน้ำใจต่อกันแล้ว ไม่ต้องถามหาชาติชั้นวรรณะกัน ไม่ต้องถามสถานที่อยู่ที่เกิดอำเภอจังหวัดตำบลหมู่บ้านตลอดภาคนั้นภาคนี้ไม่ต้องถามกัน นะความดีเข้าถึงกันเท่านั้นล่ะความดีจากการเสียสละจากความมีแก่ใจจากความให้ให้อภัยซึ่งกันและกันไม่ถือสีถือสาเห็นว่า เป็นท่านแสดงไว้ว่าสัพเพสัตตาว่าสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งละสัตว์ทั้งหลายมีความเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น มีกรรมเป็นของตัวเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมทั้งกรรมดีกรรมชั่ว มีผลเป็น มีกรรมเป็นเครื่องสืบต่อ ต่อไปต่อไปกรรมนั้นเป็นของตัวเองท่านว่ากรรมสะโกมิ คือกรรมเป็นของเราจะแยกสรรปันส่วนให้เป็นสมบัติของใครไม่ได้ทั้งกรรมดีกรรมชั่วสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาจากอำนาจแห่งกรรมด้วยกัน <coughs> ท่านจึงไม่สอนให้ประมาทกันผิดทาง ของลูกชาวพุทธเรา ต่างคนต่าง มีความจงรักภักดีมีความรักใคร่มีความเสียสละ ต่อกัน และให้อภัยกันแล้วมนุษย์เรานี่อยู่กันได้หมดเลย ไม่มีคำที่ไปเกี่ยวข้องกับชาติชั้นวรรณะสถานที่อยู่ <coughs> บ้านนอกในเมืองไม่มี มันอยู่กับคนดีกับความดีของคน กับความชั่วของคน <coughs> นี่แหละจะทำให้บ้านเมือง เพื่อนฝูงแตกก็จะกระจายก็เพราะความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ได้ความตระหนี่ถี่เหนียว <coughs> ไปที่ไหนไม่มีคนนับถือคอยจะไปกินตับกินปอดเขาพอได้ช่องว่างเอาพอคดคดเอาพอโกงโกงเอาพอรีดพอไถแบบไหนรีดเอาไถไปพอฉกฉกพอลักลักพอปล้นปล้นพอจี้จี้นี่คือความชั่วทำงานเพื่อทำลาย โลกซึ่งเป็นส่วนรวมให้แตกกระจัดกระจายไปได้เพราะความตระหนี่นี้เป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองต่อสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง นี่ให้พากันระมัดระวัง แล้วสิ่งที่เป็นคู่คู่ปรับชาล้างกันคือคือความเสียสละ <coughs> เอามีมากมีน้อยแบ่งสรรปันส่วนกันไปใครอยู่ที่ไหนไม่ยอมให้กันอดตาย เมื่อเห็นความลำบากลำบนแม้แต่สัตว์เห็นเป็นความลำบากพอช่วยเหลืออะไรเขาก็ช่วยช่วยเหลือยิ่งมนุษย์ตาดำๆด้วยแล้วยิ่งมีน้ำใจที่ช่วยเหลือกันให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเมื่อต่างคนต่างมีน้ำใจประเภทเดียวกันสมกับเราเราเป็นลูกชาวพุทธด้วยแล้วเมืองไทยเรานี้ไม่มีอะไรที่จะแน่นหนามั่นคงยิ่งกว่าเมืองไทยที่รักกันด้วยความเป็นธรรมเป็นลูกชาวพุทธด้วยกัน <coughs> ไปที่ไหนที่ไหนเข้ากันได้หมดไม่อดตายไปที่ไหนไม่ยอมตายละเพราะน้ำใจมีทุก แห่งหนตำบลหมู่บ้านทุกบุคคลเฉลี่ยเผื่อแผ่เลี้ยงกันดูกันจนได้นั่นแหละนี่อำนาจแห่งทานไปที่ไหนประสานกันได้หมดเนี่ยอำนาจแห่งทานจึงเป็นเรื่องใหญ่โตมากที่สุดแล้วชาวพุทธเรารู้สึกจะเป็นพื้นฐานมาเป็นประจำอันนี้หลวงตาขอชมเชย เป็นอย่างยิ่งเกิดมาตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเล็กพ่อแม่พาทำบุญให้ทานไปบ้านไหนเมืองใด มีแต่การทำบุญให้ให้ทานตักบาตร ทุกสิ่งทุกอย่างทำได้หมดเสียสละต่อกันนี้ก็เหมือนกัน <coughs> ไปที่ไหนไม่อดอยากไม่ตายนี่คือนิสัยแห่งชาวพุทธเรา มีความเสียสละชาวพุทธเราจึงมีความร่มเย็นเป็นสุข ประหนึ่งว่าอู่แห่งศีลแห่งทานแห่งความเสียสละ <coughs> อยู่ในเมืองไทยของเรานอกจากนั้นยังเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำสมบัติเงินทองมีพอเป็นพอไปไม่อดอยาก นี่ก็เพราะอำนาจแห่งการ ให้ทานการเสียสละ การเลี้ยงดูกันการให้อภัยกัน นี่เป็นเรื่องของทานพระพุทธเจ้าศาสดาองค์เอกสอนทานเป็นพื้นฐานสำคัญเอาไว้ ต่อจากนั้นก็สอนเรื่องศีล คำว่าศีลคือธรรมที่ละเอียดกว่าทานเข้าไป คำว่าศีลศีลเนี่ย ทำจิตใจของตนให้แน่นหนามั่นคงด้วยธรรมว่าหนึ่งว่า ภูเขาทั้งลูกคำว่าศีละศีละที่แปลออกมาเป็นภาษาไทยเราเรียกว่าศีล ศีลก็แปลว่าหินนั่นเอง หินมีความแน่นหนาชั้นใด ศีลธรรมภายในจิตใจของเราก็ให้มีความแน่นหนามั่นคงอย่างนั้นในการรักษาของเราอย่าเอ็นเอียงหวั่นไหวโยกคลอนต่างๆจะไม่มีคุณงามความดีมีศีลเป็นต้นติดตัวเลย จึงต้องให้พากันรักษาศีลนี่หลักศาสนาของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแก่สัตว์โลกด้วยมาทานเป็นพื้นฐานสำคัญ